สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาอีกสักรอบหนึ่งครับเมื่อสักครู่แอดมินพลาดจุดรามคำแหงไปครับเนื่องจากการจราจรติดขัดมากเลยตามอาจารย์ชัชชาติไม่ทันครับแน่นอนครับเมื่อฝนตกแบบนี้เราจะอยู่กันที่ไหนครับ แฮมไร้เสียงตอบรับครับคุณผู้ชมครับแน่นอนครับฝนตกแบบนี้
ศูนย์ควบคุมป้องกันน้ำท่วม
เราต้องอยู่กันที่ ศูนย์ควบคุมระบบป้องกันน้ำท่วมอีกสักครั้งหนึ่งครับ เรียกได้ว่ามาแบบไม่มีวอบอกครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ นี่มันมีก้อนใหญ่มาไงเนี่ย
ว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก้อนใหญ่มาไม่ทันเลยนะ
ผมหวัดวรสินวัฒนาครับรองผู้อำนวยการสำนักงานระบายน้ำครับ
อธิบายหน่อยอาจารย์ไงให้ชาวบ้านประชาชนรู้หน่อย ครับ
ตอนนี้ก็
ท่านที่อธิบายให้ได้เลยครับ
ครับ
ทำไมเมื่อกี้ผมดูเรดาร์ไม่มีฝนนะทำไมอยู่ดีมันเยอะ
มันมาเร็วฮะแต่ว่า
มาเร็วมากใช่ไหม
กระแสลมก็พัดแรงอยู่นะฮะ
ครับ
ก็คาดว่าไม่แช่นานก็ฝนตกทางด้านทิศตะวันตกวิ่งไปทางด้านทิศตะวันออกฮะ
ตอนนี้ฝนตกจากที่มันตกไปทางออก
ครับไปทางตะวันออกครับ
อันนี้ เขตไหนที่หนักๆตอนนี้ครับ
ถ้าจะดูก็คือสีส้มไปจนถึงสีส้มแดงเนี่ยฮะ
โอเคเดี๋ยวเรามาดูดิ
ครับตอนนี้จะเป็นพวกบางแค
อันตรงนี้คือ สีเหลืองนี่เข้ม
สีเหลืองนี่เข้มฮะ
อันไหน
ฝนมากกว่าสี
ลอง อ้างอิงนี่ตรงไหนคือเขตไหน นี่ทุ่งครุ
อันนั้นทุ่งครุครับนี่หนองแขมนี่บางแค
อันนี้คือบางบอนหนองแขม บางแคก็จะเคลื่อนที่จากตะวันตกไปตะวันออก
ใช่ครับ
ก็แถวนี้ก็เยอะเหมือนนะก็จะเป็นแนว
ใช่ฮะมันก็จะไล่ไปเรื่อยๆบางซื่อฮะ
อันนี้คืออะไรบางซื่อ พญาไท
พญาไท
ห้วยขวางดินแดงราชเทวี
ดินแดง ครับ
ดุสิตนั้นโซนนี้หนักนะนั้นเราอยู่ดินแดงก็หนักอยู่
ก็ที่ลงตอนนี้ฮะตอนนี้กำลังหนักเลย
ตอนนี้อยู่ใช่ไหม
คือฝนจะทิศทางลมจะเป็นตามลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้อยู่แล้วครับ
ครับ ก็คือไปแนวนี้
ของฤดูฝนใช่ครับ
มันเด็กก็ต้องไปรับแถวนี้
มันก็จะไล่ไปถึงบางเขน
บางเขน ไปทางนี้คันนายาวสายไหมก็จะไล่ไป
สายไหม ไล่ไปฮะ
แต่ความเร็วเร็วไหมฮะไปเร็วไหม
ถ้าดูความเร็วก็จะดูภาพเคลื่อนไหวตรงนี้ฮะ
ครับ
ก็ดูแล้วค่อนข้างที่จะ
ไปเร็วใช่ไหมคือไม่แช่นาน
เร็วอยู่ ไม่แช่นานไม่ใช่หยุดนิ่งอยู่กับที่
มันความหมายคือว่าก็อาจจะไม่ได้ไม่อยู่นาน และก้อนนี้คืออะไร
นี่แหละฮะก็คือก้อน นี้แหละฮะ
นี่มันสักกี่มิลตอนนี้มีข้อมูลยัง
ตอนนี้ประมาณ30 มิล35 มิลฮะ
30 มิลแต่ก็จะเริ่ม ท่วมในบางจุดแล้วมั้งผมว่า
ยังไม่มีฮะยังมี
ก็ดูที่สะสมฮะยังไม่มีรายงานน้ำท่วม
สูงสุดตลิ่งชัน 30 มิลครับ
นี่ฮะเราดูข้อมูลว่าฝนที่จุดวัดอัตโนมัติของเราเนี่ยตอนนี้สูงสุดเนี่ย
ตอนนี้30 มิล
30 มิลที่ตลิ่งชันนะครับที่อยู่ตลิ่งชันแล้วก็จะตัดจุดอันนี้จุดวัดสามเสน
30.5 ใช่ครับ ฮะ จุดวัดของสามเสนโรงพยาบาลพระมงกุฎครับ
28
ครับ
ภาษีเจริญ 26บางจาก26สาย1
ครับ
26
เอาละครับคุณผู้ชมครับ
ตรงนี้ อ๋อตรงนี้แปดริ้ว
ตรงนี้นอกเขตนะฮะตรงนี้บางค้ากับทางนู้น
นอกเขต
แต่ก้อนนี้ก็จะเคลื่อนไปทางนี้
จะเคลื่อนไปทาง
มัน
ใช่
นี้
ก้อนนี้น่ากลัวนะ
ใช่ครับ
ถูกไหมว่าก้อนนี้ที่จะเข้าไปชั้นใน มันถึงแม้จะไม่แช่แต่ก้อนนี้ก็จะเคลื่อนที่ขึ้นไปด้านนี้
เคลื่อนที่ขึ้นไปแต่ถ้าแช่เมื่อไหร่ก็อาจจะเกิดปัญหา
มีโอกาสแช่ไหมฮะ
ก็ถ้าดูทางความเร็วลมก็น่าจะไม่เท่าไหร่
ก็ยังเคลื่อนตัวอยู่ฮะยังเคลื่อนตัวอยู่
น่าจะเคลื่อนตัวอยู่
ครับมันก็สรุปว่าก็ยังไม่หายหรอกผมว่าเดี๋ยวห้วยขวางก็ต้องเจอก้อนนี้แหละ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
มันจากนี้มันเนี่ยแค่กี่ทีเนี่ยรู้ไหมมันกะได้ไหม
อันนี้ต้องดูความเร็วลมอันนี้ของ
ประมา ณสัก ถ้าผมคำนวณง่ายๆนะครับเพราะวงรอบเราเนี่ยประมาณ50 กิโล
50 กิโล
ครับ
แล้วลมในกรุงเทพมหานครเนี่ยจะอยู่ประมาณ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อ่า
มันก็คำนวณง่ายๆก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมง เท่านั้นเองฮะ
ตรงนี้50 กิโล
ฮะรัศมีการตรวจวัดของเรา
รัศมีฮะ
รัศมีการตรวจวัดของเรดาร์เราครับ
อ๋อ
ถ้าลมแรงๆก็จะประมาณ30กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอเคก็อาจจะมาชั่วโมงอ่ะ
ใช่ฮะ
งั้นก็ได้ตกอีกมาชั่วโมงนึงนะแถวห้วยขวางแถวอะไรเงี้ยครับก็เป็นห่วงพี่น้องประชาชนที่กลับบ้านตอนนี้
ครับ ใช่ฮะ
นะครับถึงแม้ว่าจะแค่30 มิลแต่ว่าเราก็เริ่มเห็นแล้วน้ำมันท่วมเลนซ้าย ก็อาจจะเป็นกรณีซึ่งเหมือนกับท่อมันระบายได้ยากนะ
ครับ
นั่นไอ้จุดเมนเนี่ยอาจจะยังไม่ท่วมแต่ว่ามันจะท่วมเป็นจุดย่อยๆถูกไหม
ใช่ครับ ตามซอยที่เป็นลุ่มต่ำนี่
ดีครับ ครับ
ก็ยัง
อาจจะได้รับผลกระทบตามซอยที่เป็นลุ่มต่ำพร้อมครับ
แล้วระบบสูบอะไรเราพร้อมไหมตอนนี้
พร้อมครับ
มีข้อมูลไหมระบบสูบระบบคลอง ถ้าดูเดี๋ยวห้วยขวางลงไปดูในพื้นที่เนี่ยมั้ยผมว่า
ก็
โน้ตเดี๋ยวลงไปดูในพื้นที่เลยห้วยขวางจุดที่ท่วมหนักๆอ่ะเพราะเดี๋ยวต้องมาอีกก้อนอย่างเนี้ย
แน่นอนครับคุณผู้ชมครับ
ห้วยขวางดินแดง อันนี้ไอ้นี่อะไรเนี่ยวังทองหลาง
วังทองหลางฮะ
ผมว่าก็โดนนะห้วยขวางดินแดงมันก้อนนี้มาก็ยังประมาทไม่ได้นะครับผมว่ายังมีอีกสักชั่วโมงหนึ่งที่จะมา
เท่าไหร่
อาจจะถึงได้ตก60 มิลได้แล้วเนี่ย
ครับ
ถ้ารวม30 มิลเก่าไอ้30 มิล
ถ้าสะสมไปเรื่อยๆ
ได้60 มิลก็น่าจะเห็นนะ
ตอนนี้จุดวัด อัตโนน้ำท่วมอัตโนมัติบนถนนของเราก็โชว์รายงานขึ้นมาว่าตรงหน้าเดอะสตรีทนะตรงรัชดาเนี่ยขึ้นมาประมาณ10 เซนครับ
โอเคแล้วมี action ยังหน้าเดอะสตรีท
ฮะมีเจ้าที่วิ่งออกไปภาคสนามออกไปแล้วก็มีรายงานกลับเข้ามาแล้วครับ
ครับลองว่าไง
ผมก็ยังไม่มีอะไรครับ <laughs> ตอนนี้
แต่ว่าช่วงตรงหน้าเดอะสตรีทนะตรงนั้นมันเป็น
ครับ
ramp ต่ำอยู่
ครับน่าจะเป็นแถบไม่ถึง
ฮะเป็น ramp ต่ำอยู่มันก็ประมาณสักครึ่งเลนฮะ
ครับ
แล้วเราเห็นเลนซ้ายเริ่ม
เลนซ้ายครับ
ท่วมนะ
ครับ
ครับตอนนี้จะ10 เซน10 เซนก็คันหินมัน16 เซนครึ่ง17 เซนครึ่งก็สักครึ่งคันหินนะครับนี่สัก
แล้วดอนเมืองไงตอนนี้ดอนเมือง
ดำเนินยังไม่มีฮะ
ดอนเมืองยังไม่
ยังไม่มา
ยังไม่ถึงนะดอนเมืองยังท่วม
มา ยังไม่ถึงเลยฮะ
ด้านบน
นี่ก็จะไล่ไปเรื่อยๆน่าจะไม่พ้นนะฮะ
อยู่
ก้อนนี้ก็จะ
ก้อนนี้ไป
ยกเว้นแต่มันสลาย
มันจะสลายไหมเนี่ย มันก็ยังไปนะเนี่ยนะ
คือด้านหลังก็ไม่มีตามเข้ามาแล้วก็
อ๋อครับ
คิดว่าประมาณสักชั่วโมงก็จะพ้นทางเขตหนองจอกไป
ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับเพราะเราถ้าเกิดคนไหนยังไม่ออกจากที่ทำงานหรือว่ารอสักชั่วโมงหนึ่งก่อนนะครับหรือว่าไปหาอะไรทานข้าวก่อน
ฮะถูกต้องครับ
ดูประมาณไม่เกินชั่วโมงน่าจะซาลงน่าจะความเร็วลงจากพื้นที่เรดาร์นะครับ โอเค
ก็อย่าลืมครับคุณผู้ชมครับสามารถอัปเดตข้อมูล แบบเรียลไทม์ครับได้ที่
อันนี้
www สำนักระบายน้ำนะครับและนี่คือสถิติการระบายน้ำ เรียลไทม์ครับ
เป็นปริมาณน้ำฝน
ปริมาณน้ำฝนครับขณะนี้
3.3
33.5 ครับ
ไปที่3แล้ว
ก็ถ้าเขตไหนมีพื้นที่น้ำท่วมแล้วสามารถแจ้งกันมาได้ครับว่าตอนนี้อยู่ที่กี่เซนติเมตรแล้ว
แต่ผมว่าผมไม่ค่อยกังวลจุดหลักผมกังวลจุดย่อยๆนะ นี่จุดย่อยๆในข้อมูลเราเป็นไง ลาดพร้าวใช่ไหมฮะ
ลาดพร้าวก็จะเป็นพื้นที่ต่ำหน่อยพื้นที่เก่า
นั่งดูแต่ได้ผิวจราจรเลยนะแถวลาดพร้าวก็ยังไม่มีขึ้นมาครับ
ยังไม่มี
ยังไม่
แล้วพวกคลองเราพร่องน้ำไหมเนี่ย
เต็มที่ครับรถ
พร่องไปแล้วใช่ไหม
ทั้งทางลาดพร้าวทั้งคลองเปรมบางซื่อ
ครับ พวกเราที่อยู่ตรงไหนมีจุดที่น้ำท่วมขังแจ้งเข้ามาเลยนะครับ
ให้แจ้งเข้ามา
แจ้งเข้ามาเลยเพราะว่าผมว่าทางสำนักระบายน้ำก็ได้ทำการปรับปรุงเป็นเริ่มปรับปรุงแล้วนะผมว่าเริ่มพร่องน้ำไปแล้ว ได้รู้เลยครับจุดไหนที่มีน้ำท่วมขังเลนซ้ายอะไรบอกมาเลยครับเดี๋ยวจะได้รีบไปดำเนินการนะครับ อันนี้ก็ดูจุดที่น่าเป็นห่วงก็จะมีเนี่ยนะครับวังทองหลางห้วยขวาง วังทองหลางห้วยขวางดินแดงพญาไทราชเทวีดุสิตแถวโซนกลางนะปทุมวัน บางคอแหลมนะลงมาด้านล่าง ก็ตั้งแต่ทุ่งครุ JTG นี่อะไร บางบอนนะครับ ยานนาวานิดหน่อยยานนาวาไม่น่าแรงมาก
ลาดบูรณะ
นะครับบางคอแหลมนะครับ
ลาดบูรณะ
ราชบูรณะแถวนี้เป็นแนวที่วิ่งแนวเนี้ยนะครับ
ก็คุณผู้ชมครับแจ้งกันมาในคอมเมนต์ครับแล้วก็
ใครอยู่แถวนี้ห้วยขวางแจ้งมาหน่อยครับเป็นไงบ้างห้วยขวางรัชดาภิเษกนะครับ
แจ้งเข้ามาแล้วอย่าลืมกดช่วยกันกดไลค์กันหน่อยนะครับเพราะว่าบางคอมเมนต์แอดมินมองไม่ทันจริงๆครับถ้าได้รับการกดไลค์เยอะแอดมินจะเห็นทันทีเลยครับ
เอาทำไมอ่ะถึงเห็นนะ
คนคอมเมนต์เยอะมากเลยครับแล้วก็มันจะเห็นเฉพาะหลักๆเท่านั้นครับ
อ๋อครับ
ก็ขอความร่วมมือร่วมด้วยช่วยกันครับคุณผู้ชมครับ
ยังตกอยู่ไหมเนี่ยตอนนี้เห็นไหมเนี่ยนี่เป็นหน้าต่างไหมเนี่ย โอ้ดูสภาพก็ยัง
สว่าง
แต่ว่าครึ้มนะนวดยังมีฝน
ที่หนักกว่านี้เยอะ
เมื่อกี้ครึ้มกว่านี้ฮะ
อันนี้ทิศไหนตรงนี้อันนี้ตะวันตก
อันนี้ที่ใต้ครับที่ใต้ที่ใต้ครับ
ตอนนี้ใต้
โอ้โห
อันนี้คือฝนก็มาทางนี้แหละ มุดเข้ามาหาเรา
ทางด้านนู้นฮะ
ด้านโน้นด้านใต้
ตะวันตกตะวันตก
ตะวันตก
แล้วก็จะพัดผ่านเราไปทางด้านเฉียงเหนือทางนี้ครับ
โอเคก็คือจะขึ้นตรงนี้
ฮะถูกต้องครับถูกต้อง
ขึ้นไปแนวนี้ ก็ยังมืดอยู่นะ
เหมือนฝั่งซ้ายจะมืดกว่าฝั่งขวาครับอาจารย์
ครับ
มืดเพราะว่ากลุ่มฝนมันกลุ่มใหญ่เราก็จะมองเห็นในระยะทางยาว
สูงใหญ่นะ เนี่ยก้อนนี้
ห้วยขวางตกหนักมากครับคุณผู้ชมครับ
นี่เราเห็นที่ก้อนนี้บ้าง
โอเค ห้วยขวางประชาชนแจ้งมาว่าไม่รอดแน่ๆครับ แจ้งกันเข้ามาครับคุณผู้ชมครับแจ้งแล้วอย่าลืมช่วยกันกดไลค์ถ้าพื้นที่นั้นมีข้อมูลอ้างอิงที่เพียงพอแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาเลยครับ
ตรงไหนมีปัญหาจะได้แจ้งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่นะฮะ
ครับขอบคุณมากเลยครับ
แล้วพวกเจ้าที่ตามจุดเรามีแจ้งว่าไง
ตอนนี้รอกันอยู่ ให้ตัวลงพื้นที่แล้วก็แจ้ง เรื่องเข้ามา
ลาดพร้าว101ครับแยก42ซอยเทพทวี8เข้าออกลำบากเพราะว่าน้ำท่วมขังครับ
เยอะไหม
อ๋อทำได้ไหม
ใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับคุณธนภา
แถวใกล้ๆเราแถวไหนบ้างที่น้ำท่วมเยอะดินแดงเนี่ยท่วมไหม หรือต้องไปห้วยขวาง
ถ้าบริเวณนี้จุดอ่อนที่เรามีก็คือวงเวียน ตรงตลาดห้วยขวางนะครับที่มันจะเป็นจุดเสี่ยงที่เรา
ตกลงเป็นไงบ้างตรงนั้น สถานการณ์ไงห้วยขวางได้ปรับปรุงยังครับ
ตอนนี้มีการได้ทำรางระบายน้ำเพิ่มแล้วตอนนี้มีตัวสถานีสูบน้ำตรงห้วยขวางลงคลอง บางซื่อครับกำลังใกล้เสร็จแล้วครับ
ครับแต่ยังไม่เสร็จ
ตอนนี้ ครับตอนนี้เห็นบอกว่ากำลังเทสไฟอยู่นะครับสามารถใกล้จะเปิดใช้งานได้เต็มที่แล้ว
อ๋อ แล้วพวกครับ
บางกระดี30ท่อระบายน้ำน่าจะอุดตันแล้วท่วมหนักมากครับ
บางกะดีเท่าไหร่นะ
30ครับ
อ่ะส่งไปดูหน่อยบางกะดี 30
เอาว่า ที่ตามได้
ครับ
ประสาน
ศูนย์แจ้งหน่อย
ศูนย์แจ้งเขต
ดูหน่อย
บางกะดี30นะครับ
เอ๊ะรูปแบบการบริหารจัดการนี่ไงพอ
ครับ
มีคนแจ้งเข้ามาเนี่ยเราจะสั่งใครเป็นคนสั่งการนะ
ครับผม จริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีทางผู้บริการสำนักการระบายน้ำครับเป็นผู้สั่งการครับทางผู้บัญชาการเหตุการณ์แล้วก็จะเป็นผมก็เป็นคนต่อมา
ศูนย์ไหนคือศูนย์นี้อันนี้
ครับ
คือศูนย์ที่บัญชาการ
หาศูนย์นี้ก็จะเป็นศูนย์ให้ข้อมูล
รับเรื่อง
ครับรับเรื่องรับประสานงาน
มาแล้วก็กระจายงานต่อ
ครับเป็นคนประสานงานกระจายงานด้วย
ตกลงเบอร์ที่โทรเข้าไปนี่เบอร์อะไรครับ
วันนั้นบอกเลยนะโจ้บอกเบอร์เลย
022485115 นี่เป็น call center
เบอร์สี่ตัวไม่มี
ไม่มีครับ
155
2485115
2485115
ครับผม
02-248-5115นะครับ
โทรมากันนะครับคุณผู้ชมครับ
02-248-5115
เขาจะประสานมา
ซอยอารี พหลโยธิน7น้ำเริ่มออกมาจากท่อกันแล้วครับ ปากซอยอารี1พหลโยธิน7ครับ
หมายเลข 1555ด้วยครับ
ฮะ
1555ก็ได้ครับ แล้วก็จะมีคนประสานมาได้จำง่าย
อ๋อ 1555ก็ได้แล้วก็เดี๋ยวกดเรื่องน้ำท่วมเข้ามา1555
1555ครับคุณผู้ชมครับ
เขาจะ direct มาที่เราหรือว่าไง
ทาง155ก็จะประสานมาที่เราครับ
ประสานมาคือเขาจะรับเรื่องแล้วโทรบอกเราหรือว่าเขาจะโอนสายมาที่เรา
ใช่ครับ เขาจะโทรแจ้งเรา
โทรแจ้งเราอีกทีหนึ่งก็เป็น2ขั้นตอนนะ2ขยัก
แต่จำตัวเลขง่ายหน่อย
แต่ โดยปกติแล้วประชาชนส่วนมากเนี่ยจะโทรที่เบอร์2485115นะครับ
02-248-5115ครับ
คอมเมนต์กันเข้าจดให้แอดมินหน่อยครับ02 248
248-5115
5115ทุกคนคอมเมนต์กันเข้ามาครับแล้วก็ memory ให้ ทุกคนหน่อยครับ
โอเค
ก็เรียกกันว่า
เดี๋ยวต่อไปต้องหาสี่เบอร์สี่ตัว
พึ่งพาประชาชนช่วยกันจดให้แอดมินหน่อยครับ
อ่ะไปดูพื้นที่ไหม
แล้วก็กดหรือ call center ใหม่1115แล้วกดแบบกด1หรือกด2แบบรายงานไปเลย
เออ
ได้
ไดเรกมาแต่มีคนรับไหมเนี่ยเดี๋ยวสายมาอีกเนี่ย นะ
คนรับรอ
ประมาณ
โอ้โห
โชว์เครื่องได้เครื่องเยอะอยู่ โชว์เครื่องเยอะอยู่
มือหนึ่งรับมือหนึ่งโทรวิทยุโอ้
เอาละครับคุณผู้ชมครับตั้งแต่ที่ผ่านมายังไม่เห็นโทรศัพท์ดังเลยสักเครื่องครับก็ลองแจ้งกันเข้ามาดูครับคุณผู้ชมครับลองดูครับ
ให้กำลังใจนะครับทุกคนนะ
ชุดนี้ยังไม่ได้ถ่ายรูป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่ถึงกี่โมงเนี่ย
ครับถึงเช้า
ถึงเช้าครับ
ถึงเช้าเลย
ครับ
เอามาแล้วครับสายหนึ่ง
74 มิลเหรอ
ไม่ใช่ครับดูตรงนี้ครับตอนนี้ 33.5 ครับ
ผมก็ตกใจเลย
อันนี้คือความ
คนเริ่มโทรเข้ามากันเยอะแล้ว
ความรุนแรงก็มีส่วนแล้วนะ
ความรุนแรง
ครับความรุนแรงมัน15 นาทีแรกเนี่ยถ้ามันลงมาเป็นร้อยนี่ก็
นี่ไงนี่ร้อยนี่เหรอ
ไม่เชิง15 นาทีแรกครับเป็น15 นาทีสูงสุดในอีเวนท์ที่เกิดขึ้นนะครับ
สูงสุดใช่ไหม
คือขนาดนี้ครับ
แต่แค่เราก็ต้องเฝ้าระวังนะครับไม่ใช่ว่า ครับเพราะว่าในช่วงแรกที่ลงมาเนี่ยถ้าลงมาเยอะเนี่ยความรุนแรงสูงก็มีโอกาสเกิดน้ำท่วม
มาแล้วครับ
ดีแล้วเอารีบโทรมาเลยครับ
โอเคครับ
ดูทีวีได้ไหมเนี่ยจุดไหนท่วมบ้างเนี่ย ใครดูอันนี้
ครับผมนี่เราเชื่อมโยงกล้องจากสำนักจราจรและขนส่งมาที่เราเป็นจุดอ่อนน้ำท่วม
ดูได้ตรงไหนท่วมบ้าง เช่นผมบอกว่าห้วยขวางมีไหม
ขวางก่อนนะเดี๋ยวหน้านั่นก็ได้ รัชดา ไอ้
ห้วยขวางเนี่ยพระรามเก้า
ครับ
ลองคลิกกันมาหรือไม่ได้ สวัสดีครับ ยินดีครับพี่
ครับผม ตอนนี้ก็มีท่วมสูง
ท่วมแถวไหน
รัชดาแต่นิดเดียว
คุณผู้ชมครับก็สายโทรศัพท์เริ่มเด้งเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็ดีครับที่แจ้งกันเข้ามา ร่วมด้วยช่วยกันเป็นอาสาสมัครตรวจสอบน้ำท่วม นะครับจะได้แบ่งเบาภาระของ
นี่ป่ะ
ทีมสำนักงานระบายน้ำช่วยกันช่วยเหลือกันครับ
ลองดูห้วยขวาง นั่งเลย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 ไป
อันนี้
นี่ยัง
พระรามเก้าครับ
อยู่ในเวอร์ยังไม่ท่วม
รัชดา
ฝนหยุดอ่ะที่อื่นไหมที่ จุดเสี่ยง ตลาดห้วยขวางมีไหม
เข้าไปที่ตลาดห้วยขวางนี่
ค้นหา
มันคือตรงพระพิฆเนศเหรอหรือไง ตลาดห้วยขวางนี่คือตรงไหนข้างใน
ข้างในหน้าตลาดเลยฮะ
วงเวียนหอนาฬิกา
หอนาฬิกาครับ
นะครับ
นี่แบบห้วยขวาง
อันนี้
SK ห้วยขวางป่ะ
ห้วยขวางครับ
นี่ไงไอ้อ๋อนี่เมื่อกี้นี่อ๋อนี่มันแยกเดียวกัน
อันนี้คนละมุมครับ
อ๋อคนละมุม
ใช่ครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวไอ้พวกที่เนี่ยคุณต้อง list เลยไง จุดที่มันแบบโหดๆนะพี่ท่านเราต้องแบบ list เลยจะได้ไม่ต้องมานั่งหา
คือตั้งเป็นนั่นเลยครับเพราะมันเป็นจุดที่เกิด รัชดา
ทีนี้เริ่มขึ้นไปเหนือเยอะขึ้นนะ
ครับ ก็เริ่ม
ก็ลงมาแรงขึ้นนะ แต่เมื่อกี้ดูมัน ไม่มี
เข้ามาข้างในก็
เริ่มแช่ ก็ไม่ค่อยชัด ต้องบอกไปสองเลย เอาลองเลย แต่ว่าจุดที่ท่วมซ้ำซากต้องเอาขึ้นจอเลยจุดอื่นไม่ต้องท่วมก็ไม่ต้องไปดูมาก อุโมงค์อะไรท่วมไหมเนี่ย
ทางรอดไม่มีปัญหา สุทธิสารห้วยขวางดินแดงเลยก็ปกติ
มีไฟดับที่ไหนไหมเนี่ยรู้ไหมรู้ว่าไฟดับรู้ไหม
ก็ดับติดแล้วตอนแรกมีที่บางนาที่หนึ่งแล้วก็ตอนนี้ติดแล้วแต่ว่า เกิดสายไฟนิดนึงแต่ไฟฟ้าเข้ามาดูแล้วใช้ได้
เป็นประตูน้ำที่บางนา
ครับสถานีตรงวัดบางนาครับเรียบร้อยแล้วครับเดียว
บางนานอกนะ
ครับไฟฟ้าก็
ติดเลยนะ
ครับผมก็ได้เข้ามาในการช่วยแก้ไข นี่อุโมงค์ทางลอดนะ ดินแดงสุทธิสารเส้นรัชดาครับ
ก็ไม่ค่อยชัดนะผมต้องไปบอก ผมว่าต้องไปไล่เลยนะน้องไล่เลยว่าอันไหนที่มันไม่ชัดต้องบอกทางสสว่าอันนี้เราไม่ได้รับผิดชอบกล้องของสส
ไม่ชัดก็ตอนฝน
ตอนมัน ที่มีฝ้าที่หน้าจอที่ว่าเขาแพนกล้องมาครับเพราะว่ามันฝนมันเป็นละอองแล้วมันเกิดฝ้าตรงนั้นมันเลยทำให้หน้าจอตรงนี้ไม่ชัด
ครับเดี๋ยวผมรับไปประสาน
ได้ครับได้ครับโอเค ไปดูต่อไหมไปดูอีกศูนย์นึงไง
เอาละครับคุณผู้ชมครับ
PTV ขอบคุณครับเดี๋ยวจะลงไปพื้นที่หน่อยนะ ไปไหนดีห้วยขวางหรือว่าเดี๋ยวดูอีกที
ที่ไหนน้ำท่วมหนักขนาดนี้บอกเลยครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปหาหน้าเดี๋ยวนี้เลย
นี่แจ้งที่ไหนบ้างนี่
ซอยลาดพร้าว
ลาดพร้าว64
แล้วก็หลังสวนสัตว์มนตรีตรงนี้ครับ
โอเคท่วมเหรอหน้า
อ๋อนี่ซอย
หลังสวนสัตว์ในซอยครับ
ไม่ใช่ถนนใหญ่ว่า
ได้ครับได้ครับ
ก็เดี๋ยวต้องไปไล่แก้
ครับผมครับในเส้นเลือดนะ
คุณผู้ชมครับแจ้งกันเข้ามาครับ
ได้ครับได้ครับ
และนี่คือทีมงานของเราขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้ทีมงานกรุงเทพมหานครในการระบายน้ำ และเราเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยได้ครับก็ร่วมด้วยช่วยกันและขอบคุณพี่ๆมากเลยครับ และเดี๋ยวเราจะไปลุยต่อครับ
ไม่เป็นไรนะวันนั้นนี่อะไร
วันนี้หน่วยเราจะมีในพื้นที่ครับ
อ๋อ
หลังจาก
ดีครับ
เรา
ครับ
เดี๋ยวลงก่อน
มีอะไรลูกนะ
บอกเลยครับว่าเดิน
เปียกไหมเนี่ยวันนี้นะ
ไปที่สำนัก เดินได้เลยใช่ไหมครับ
ไปที่ไหนนะ
CCTV
ขอบคุณนะ
อ๋อ
ได้ครับ
ทีวีมันอยู่นู่น
อยู่ที่สจส
เออใช่โทษทีว่าเออแล้วอยู่ในแดนหนึ่ง
อยู่คนละที่
แล้วอยู่เออลืมไปเลย
อันนั้นอยู่กทม
อันนั้นอยู่กทมหนึ่งลืมไปเลย
อ๋อใช่ครับคุณผู้ชมครับ ผิดกทมครับขณะนี้เราอยู่กันที่กทม2นะครับ ก็จะไปดู CCTV แต่ว่าอยู่สำนักหนึ่งนะครับ
เออใช่
เขาช้าง
นี่อนาคตมันต้องอยู่ที่เดียวกันนะ
ใช่
คือมันตอนนี้มันต่างคนต่างอยู่ คือวันเนี้ยครับขอบคุณนะครับ คือวันนี้เราอยู่กทม2ก็คือที่ดินแดง คือเป็นศูนย์ใหญ่แต่ว่ามันยังแยกกันอยู่อ่ะ นโยบายอันหนึ่งคือพยายามจะมูฟมาอยู่ที่งาน
ครับ
สวัสดีค่ะ
ไปทางเดี๋ยว
ถ้าพอตามสบายนะไม่เป็นไรอยู่นี่แหละผมอาจจะไปดู
เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปลงพื้นที่การช่วยกันคอมเมนต์กันเข้ามาครับว่าที่ไหน น้ำท่วมหนักเราจะไปดูถึงที่ครับคุณผู้ชมครับ
ไปถ่ายข้างบูธเลยดิ
มีบูธไหมได้ครับ เดี๋ยวผมเอาไปให้ที่เอาที่รถก็เอาไว้รถครับ
โอเคแล้วเดี๋ยว
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
ช่วงนี้เราพักกันสักครู่เดียวครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่สวัสดีครับ